ขอมาที่พี่โอ๊คบ้าง
อุ้ย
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 พี่โอ๊คฉายาพี่โอ๊คเนี่ยสำหรับวงการน้องๆมือเบสเขาให้ฉายาพี่ว่าเป็นเจ้าพ่อปิ๊กมือขวา
เออ เฮ้ย
ใช่
จริงๆเราทำมือซ้ายนะ
จริง เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเราเขียนมือซ้ายเราวาดรูปมือซ้าย
พี่โอ๊คเป็นคนถนัดมือซ้าย
ใช่
ใช่
แต่เล่นเบส
มือขวา
มีคนเหมือนมึงและป้อมแต่เขาดีกว่าเยอะเลย
ใช่ใช่โอเคโอเค
หลักๆก็คือไปยืมเบสบ้านออฟแล้วเบสมันโหเป็นไม้แบบไม้มะขามอะแล้วก็สายก็ห่างขนาดเนี้ย
อันนี้เบสหรือคันธนูพี่
<laughs> มันมี
ทัชชิ่งพระรามแปด
เบสแม่งแล้วแบบมันไม่เคยเปลี่ยนสายอะ
อ๋อครับ
ไม่เคย
อ๋อ
พี่
เปลี่ยนสายมาโหหลายปีมาก
ครับ
จำได้ชื่อเบสว่า เบสพญายมพญายม
โอ้โห
ซื้อเบสพญายม
เบสพญายม
แล้วก็ซ้อม
โธ่
แม่งแบบ
แค่ชื่อแม่งก็ขนลุกแล้ว
อาจจะคล้ายๆกับสมเบย์ก็คือแบบโหห่างกันขนาดนี้เราต้องพยายามซ้อมแล้วเบสเสียงก็แบบออกเบามาก
อ่า
แล้วก็ไปซ้อมได้เฉพาะห้องซ้อมเวลาเป็นเบสแบบมาตรฐานอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
จนมาตั้งแบบทำงานแล้วถึงมีตังค์แล้วถึงซื้อเบสตัวเองได้
ใช่พี่
ก็หลายปีอ่ะ
เออ
อืม
แต่เราก็เริ่มจากการที่เราใช้เบสคนอื่นนะ
ครับ
ก็เลยต้องฝึกมือขวา
อืม
กีตาร์แหละเริ่มจากกีตาร์ก่อน
อืม
อะไรเงี้ยก็กีตาร์ก็ขวาอยู่แล้วเบสก็เลยต้องเป็นขวา แล้วตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันมีเบสซ้ายสมัยก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำ
อ่า
อ๋อ
เราคิดว่าเบสหรือกีตาร์เล่นช่วงมือขวาเท่านั้น